อะไรล่ะ
ร้านบะหมี่
บะหมี่อะไรอ่ะร้านเนี้ย
บะหมี่แพนด้า
โอ้อัวไม่กินหรอกอัวอยากกินบะหมี่นง
พูดจริงเหรอ
จริงนี่ โอ้ เดี๋ยวนะ
ผักร้านอื่นนี่นะไม่ค่อยนุ่มไม่ค่อยกรอบแต่ร้านนี้ออกจะนุ่มๆอ้าวร้านอื่นก็ทำแบบนี้เปล่า
โอ้โห ฮึบ มันเหลือไหมในถ้วยอะ เปล่า ฮึบ เฮ้ยไม่ ฮึบ โอ้ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
ฮึบ เฮ้ยว้า โอ้โห ถ้าชามแล้วมันอาจจะง่ายไป
มา
ฮึบ
ไอ้ เอา กูหมีหรือหมาป่าเนี่ย
นี่มันสักฝรั่งนี่หว่า ถ้าข้าลองเป็นลูกชิ้นเล็กๆนี้จะได้ไหม
ไม่มีปัญหา
ฮึบ เจ้าลองปล่อยออกสิ
เกามึงเหนียวสุดยอด สุดยอดจริงๆ
ฮึบ เดี๋ยว ลูกทิ้ง
ขอโทษมันอยู่ใกล้กัน
ดูดีๆดิอย่างนี้ธรรมดาไป พี่
เอาแบบช้าๆสโลว์ดีกว่า
ใครนะ เฮ้ย
เพื่ออะไรวะ
ไม่รู้นะ
แต่ทางบ้านคงจะหากันขี้แตกแล้วตอนนี้
โอ้โห และถ้าเป็นทุเรียนล่ะ ฮะ หมีกระจอกกระจอกอย่างเจ้าเนี่ยจะรับได้ไหม เฮ้ย โอ้โห